เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้พบกับผมนายเอ๋อนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม เอ่อ Minecraft Skywar นั่นเองนะฮะแง โอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่กับเออเขาชื่ออะไรอ่ะคาเอาเขาเฮอเหรอ นะฮะเงอมันอ่านชื่อมันอ่านยากจังวะ นะฮะเอาทุบกล่องไม่ได้เหรอ โอเคงั้นเราต้อง ต้องหยิบของจากในกล่องนะฮะเงอโอเค เอ่อเดี๋ยวเราต่อบล็อกไปข้างๆแล้วกันนะฮะ เออโอเค ตายแน่ฮะ ตายแน่แง แง ปนครับจังหวะนี้เราต้องปล้นแล้วนะฮะ โอเค เอ่อเอาหมดแล้วเหรออุ้ยยังมียังมีดาบกับ อะไรอะเบ็ดตกปลานะฮะแง แง ในเมื่อเราเป็นนายเอ๋อเราก็ต้องเล่น Minecraft Skywar แบบเออเออนะฮะ อืมโอเคเดี๋ยวเราลงไปเลยนี่ฮะโอเค เอ่อ ฝั่งนู้นยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอเงอ เงอ เงอ เงอใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆคุยกันนะเงอ เราอยู่สีอะไรอ๋อเราอยู่สีเขียวเหรอโอเคนะฮะเงอ เงอเงอ เงอ เฮ้ย เฮ้ยมีใครอยู่ไหมเอาสีแดงเฮ้ยมานี่แงมานี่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 เลยมาตีตัวซะดีๆแง แง แง ห้าหรอแงห้าหรออ้า โอ้ย ถึงก็ต้องเกิดใหม่เลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมแง อือหือ ห้ามไม่ได้เลยนะฮะถึงกับต้องเกิดใหม่เลยทีเดียว นะฮะอุ้ยไม่ใช่เกิดใหม่สิมันไปด่านใหม่กันเลยทีเดียวอะนะฮะเงอะ โอเคงั้นเราจะตั้งใจเล่นแล้วนะฮะ แง อืมสวัสดีครับเออนายชื่ออะไรเราชื่อนายเอ๋อ แง ทำไมนายไม่ตอบเราเลยอ่ะ ทำไมนายหยิ่งจังอ่ะฮะอุ้ยเราได้ดาบเพชรนะฮะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราลงข้างล่างเลยนะฮะเงอะ โอเคครับผม เอาของมาฮะไม่แบ่งครับผม เราไม่แบ่งนะฮะเราเป็นนายเอ๋อนะฮะนายเอ๋อจะของโลกนายเอ๋อจะของโลกโอ้ อีกแล้วเงอะ อีกแล้วอ่ะโอ้โหย ไม่เป็นไรนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเล่นต่อค่ะ โอ้โหยอะไรมันจะปานนั้น อะไรมันจะปานนั้น โอเค เราเป็นสายธนูนะฮะเงอะ โอเค นายเอ๋อมาแล้ว สวัสดีจ้า นายชื่ออะไร เราชื่อนายเอ๋อนะ เฮ้ย อ๋อ นายชื่อซาสึเกะใช่ไหม ยินดีที่ได้รู้จักนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราตีกล่องก่อนเลยนะฮะเงอะเอาตีกล่องมาได้เหรอเงอะ โอเค งั้นเราจะ โดชุดเพชรนะฮะ เงอะ อ่า แล้วก็ที่ขุด เออ แล้วก็นี่ฮะเนี่ย เออ นี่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  โอเค เอ้า ทำไม ทำไมผมไม่โยนใส่ตัวเองแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงหลังเงอะ แล้วทำไมผมต้องปาใส่เขาคนเดียวด้วยอย่างเงอะ ผมนี่เมา เมาอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะ เงอะ ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้ดาบของผม enchant อยู่แล้วนะฮะ เงอะ ไอ้ สวัสดีเพื่อน เอ้ย ผมไม่มีบล็อกอะ ผมต้องการบล็อกด่วนๆเลย แต่ผมไม่มีบล็อกนะฮะ เงอะ โอ้ย รู้สึกว่าฝั่งนั้นเขา อุ้ย อุ้ย ใจเย็นๆนะฮะ เงอะ เงอะ อู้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 ใจเย็นนะฮะ เงอะ ใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆคุยกัน เข้าใจไหมเงอะ ไอ้ <laughs> ในที่สุดก็ตกสักที นะฮะ อือหือสะใจสะใจเงอะ ตอนนี้ผมไม่มีธนู ผมก็คงต้องใช้เจ้าบอลหิมะปาใส่มันอย่างนี้ นะฮะ เงอะ เงอะหรือจะเอา หรือจะเอา หรือจะเอา เงอะ เอาตาย เฮ้ย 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 หรือจะเอา หรือจะสู้กับบอลหิมะ ฮะ อย่ามาโชว์ช่ำแถวนี้ไอ้น้อง โอ้ยไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว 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 ไม่ไหวอ่ะ ยังไง หรือจะเอา โถจะมาโชว์ช่ำไอ้น้อง แน่จริงก็ต่อบล็อกมาไฟตรงนี้เลยเซ่ ฮะ ฮะ คนจริงหรือเปล่าไอ้หนู เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง งะ ตายงะ เออ oh no what the f what the f โอ้โหย แล้วเมื่อไหร่ตูจะชนะวะเนี่ยงะ อือหือ โอเค ต่อจากนี้เราจะตั้งใจเล่นแล้วนะครับ เราจะตั้งใจเล่นแล้วต่อจากนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเราเปลี่ยนคิดได้ไหมอย่างเงอะอัพโอเค เดี๋ยวเราเอามันเปลี่ยนคิดไม่ได้เหรอเงอะมันมีแค่คิดเดียวเหรอเงอะ โอ้โหยไม่เป็นไร งั้นเราจะตั้งใจเล่นนะฮะเงอะ อ่าเดี๋ยวเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเงอะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็ฆ่ากันซะแล้วอ่ะเงอะ ทำไมใจร้ายกันแบบนี้อ่ะเงอะ โอ้โห ดูสิ เออดูสิเงอะดูดูดู โอ้โหไม่ไม่เคยให้ผมเกิดเลยอ่ะ นะฮะอะไรวะ อะไรวะเงอะ โอ้โห ไม่เป็นไรเงอะ ปะ เร็วๆสิ นายเอ๋ออยากจะเล่นแล้วเนี่ยเข้าใจหรือเปล่าฮะ โอเคตอนนี้เราเกิดมาแล้วนะฮะ เงอะ เงอะ รอบนี้สัญญาว่าจะตั้งใจเล่นเงอะโอเค โอเคค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บนะฮะเงอะ โอเค ถังน้ำ แล้วเราก็จะต่อบล็อกไปข้างๆนี้ไหมเงอะ เงอะ เงอะเฮ้ยมันเห็นมันเห็นเงอะมันเห็นน่ะ มันเห็นน่ะเงอะ เฮ้ยข้างๆไปข้างๆดีกว่าเงอะ เงอะ เงอะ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  มาสิ มาสิเงอะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มายังมายัง ยังไม่มานะฮะ ยังไม่มาเหรออย่ามาโชว์ช่ำอย่ามาโชว์ช่ำนะฮะ เฮ้ยอย่ามาโชว์ช่ำโชว์ช่ำเหรอ โชว์ช่ำเหรอโชว์ช่ำเหรอเงอะ ไป เดี๋ยวหนีก่อนนะฮะท่านผู้ชม เออ เฮ้ยมันมาแล้วเงอะ ไม่เอาไม่นะ ไม่ไปชิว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  ชิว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  ไป อย่ามาตรงนี้นะไม่เอามันไม่ดีนะเงอะมันไม่ดีนะ ไม่ดีนะเงอะ วิ่งตกไปตาย อะไรมันจะโง่ขนาดนั้นน่ะแง แง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ดิโอ้ no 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 มันเอาไข่ปลามาใส่ผมแล้วเงอะ แน่จริงก็มาตรงนี้สิ แง ไม่ต้องมาหรอกแง โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้เงอะ เขาเจ็บนะตัวเองโอ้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 ธนูแงธนูธนูไม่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  ไม่อย่าตามฆ่าฉันอ้า ก็ไม่ตาม โอะไรอ่ะโอ้วิ่ง วิ่งต่อไปตายเองอีกแล้ว ครั้งที่แล้วพลาดครั้งนี้ขอลองใหม่ละกันแง มันคงไม่เสียหายอะไรหรอกเนาะ แง โอเคเลยเงอะ รอบนี้ผมสัญญาจริงๆแล้วว่าผมจะตั้งใจเล่น จริงๆนะ เอาจริงๆนะเว้ยนะฮะไม่ไม่เอาแบบ ไม่ติดเล่นแบบที่ผ่านมาแล้ว นะฮะโอเค โอเคเกมเริ่มแล้วนะฮะเฮ้ยหวัดดีสวัสดีเราชื่อนายเอ๋อแล้วนายชื่ออะไรบอกเราหน่อยสิ อะไรอ่ะไม่ตอบอ่ะยิงอีกแล้วเอาเอาอุ้ยอ๋อนึกว่านึกว่าเขาคิดสั้นนะฮะแง นึกว่าเขาคิดสั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะหยิบของในกล่องให้หมดเลยนะฮะเงอ โอเค เดี๋ยวเราจะ ทุบกล่องเลยนะฮะเงอ เงอ ตอนนี้เราได้หมวก หมวกเพชรแล้วนะฮะเงอ โอเค เดี๋ยวเราหยิบธนูออกมาก่อนเลยนะฮะเผื่อว่ามันมาเข้าหลังนะฮะเงอ แง แง เฮ้ย ไอ้ยิงไม่โดนนะเงอโอ้จบเลยทีเดียวนะฮะเงอ เงอ เงอ เงอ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 ไม่โดนนะเงอ อือหือไม่โดนเลยนะฮะ ไปไหนไปไหนเงอเงอแง แง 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 แงฆ่าได้หนึ่งตัวสะใจจังเลยแง อืมโอเค วิวิเอ้า ปายาไปข้างล่างทำไมวะเนี่ย เฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาหัวเงอะอืมเงอะอย่ามาทำเป็นหน้าเงอะเฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายวิวิอะไรอะเงอะ โอ้ยตายเลยอะ <laughs> อะไรอะตายเลยนะฮะ เงอะ โอเค โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแง โอเคครับขอตัวลาก่อนนะฮะ สวัสดีครับแง